สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคันนี้เลยพิเศษสุดๆ Toyota Yaris Ativ 1.2 Sport ราคา 429,000 คันนี้มีเลขไมล์เพียง 54,000 เท่านั้นเอง มาคุยกันเรื่องรายละเอียดตัวรถกันดีกว่า คันนี้นะครับเป็นปี 2022 บอกเลยว่ายังใหม่มากๆอยู่เลย เป็นคันสีขาวเนาะ ดูได้จากสีไฟที่สะท้อนดูนะครับ ความหมองอะไรที่แทบจะหาไม่ได้เลยกับรถที่ใหม่และสวยขนาดนี้ เลขไมล์ดีขนาดนี้ บอกเลยว่าคันนี้นะครับพิเศษมากๆ ได้เป็นไฟหน้า Full LED นะครับ ล้อเป็นล้ออลลอยขอบ 15 สีดำปัดหน้าเงา กระจกหน้าเป็นแบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัว ของรอบคัน กระจกรอบคัน ไม่เคยแตก ไม่เคยร้าว ไม่เคยชน ไม่เคยเปลี่ยนเป็นของ Toyota เดิมรอบคันแน่นอน กันชนหน้าเห็นไหมครับ เนียนกริบไม่มีรอย มอเตอร์ไซค์รถคันอื่นมาเฉี่ยว ไม่มีคุณลูกค้าได้เป็นรถสภาพใหม่กริบๆอย่างนี้เลย ดูรอบคันกันสักนิดนึงดีกว่า อยากให้คุณลูกค้านะครับได้มาเห็นใกล้ๆจังกับรถที่สวยขนาดนี้ครับ เหลี่ยมสันคมของตัวรถนั้นคมไม่มีรอยบุบไม่มีลักยิ้ม ดูที่ล้อนะครับล้อยังเงาสวยรอยนี่แทบจะหาไม่ได้เลยนะครับล้อที่สวยเข้ากับตัวรถได้มากขนาดนี้ ลูกค้าท่านไหนอยากมาดูรถคันจริงนะครับ มาได้เลยที่ เพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรี ผมเซลจอยยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่าน อยากดูรถส่วนไหน อยากดูละเอียดขนาดไหน อยากได้คำแนะนำอยากได้คำปรึกษา ยินดีมาก ๆ ที่จะให้บริการทุกท่านนะครับ คันนี้เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 8,000 กว่าบาทเท่านั้น บอกเลยนะครับว่าเหลี่ยมสันของตัวรถนั้นยังคมกริบอยู่เลย ไม่มีรอยบุ๋มไม่มีลักยิ้ม ไม่มีรอยถลอกนะครับ ไม่มีการชนข้างหรือขูดกับเสาไฟฟ้าแน่นอน ไฟท้ายเห็นได้ชัดเลยอย่างเงาสวย และไม่มีรอยร้าวรอยแตกเลยครับ สภาพรถคันนี้นั้นเนี้ยบสุดๆ ผมบอกเลย เรามาดูที่เก็บของด้านหลังกันเลยดีกว่า นี่เราเปิดให้ชมกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้มีถาดรองเก็บของของ Toyota แท้เดิมจากโรงงานมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่า รายละเอียดนั้นเนี้ยบมากๆนะครับ รอยกิฟรอยน็อตทุกอย่างนั้นอยู่ครบ รอยอาร์คอยู่ครบ บอกเลยเห็นนะครับ ดูจากสายไฟยังแปะไว้เนียบอยู่เลยนะครับ ไม่มีการแกะออกไปซ่อม รอยเหล็กไม่มีบิ่นไม่มีบุบไม่มีร้าวนะครับ ขออภัยในแสงที่สว่างนิดนึง แต่อยากให้ดูชัดๆนะครับ ไฟท้ายให้ดูตามขอบเลยนะครับ ว่าถ้าโดนชนมาโดนเฉี่ยวมาไม่เป็นสภาพนี้แน่นอน ดูเหล็กดูอะไรได้เลยนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยบิ่นรอยยุบแน่นอน อยากจะเปิดขอเปิดอย่างนี้ดีกว่า ขอเปิดให้เห็นชัดๆเลย นี่รอยน็อตนะครับ เราเปิดให้เห็นกันอย่างนี้ ไม่มีการถูกไขออกไปนะครับ ไม่มีการชนท้ายอย่างหนัก ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือกลับสีกรอไม้แน่นอน คุณลูกค้าสบายใจได้นะครับ ที่เพชรยนต์เรามีมาตรฐานในการเลือกรถคัดเกรด A ให้กับคุณลูกค้าทุกท่าน ได้นำกลับบ้านไปใช้ได้อย่างสบายใจได้เลยนะครับ เราตรวจถึง 274 จุดนะ บอกเลยว่าไว้ใจได้สบายใจได้และวางใจได้ครับผม กระจกแท้เดิมรอบคันนะครับ ดูยังไงดูได้จากตราโตโยต้าที่อยู่ตรงมุมกระจกเลยนะครับ เป็นของแท้เดิมจากโรงงาน เพราะฉะนั้นกระจกร้าวกระจกแตกกระจกเปลี่ยนใหม่ย้อมแมว คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย ไม่มีปัญหาครับผมบอกเลยว่าภายในนี้เนียบมากๆนะครับเบาะหนังยังตึง บอกเลยว่ารอยนี่แทบจะหาไม่ได้ นี่ดูที่ข้างกระจกข้างประตูขออภัยครับ ข้างประตูกันสักนิดนึงดีกว่าครับ รอยจุดยึดทุกอย่างนั้นยังอยู่ติดแน่นนะครับ ไม่มีการไขออกไปซ่อมแซม ดูที่ขอบข้างประตูนะครับผม สติ๊กเกอร์ทุกอย่างเพลทตัวอักษรทุกอย่างยังอยู่ติดครบ รอยยางที่หุ้มมันไม่มีขาด ดูจากสีที่หุ้มน็อตได้นะครับ ไม่มีการไขออกไปแน่นอนนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่มีนี่เรารีวิวกันแบบเปิดเผยนะครับ ผมจะถ่ายอย่างนี้ตลอดนะ เพื่อให้คุณลูกค้าสามารถดูคลิปวิดีโอแล้วสามารถตัดสินใจกับตัวรถได้เลย ผมจะถ่ายให้ได้ดีให้ได้ลึกให้ได้ชัดที่สุดเลยนะครับ เพื่อความสบายใจของคุณลูกค้าทุกท่าน คันนี้ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กดใช้งานได้สะดวก คันนี้เป็นเบาะหนังสีดำสลับกับผ้านะครับ ให้ touching ที่ดีมากๆเลย ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับ คันนี้คุณลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 8,000 กว่าบาท บอกเลยว่าพนักงานเงินเดือนนะครับ ใครที่มี สลิปเงินเดือนมีเครดิตอะไรอยู่แล้ว สามารถ มาคุยเรื่องไฟแนนซ์กับเราได้ เรายินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะครับ เราอยากให้ลูกค้าทุกท่านของเรามีรถไปใช้ทำงานในชีวิตประจำวันนะครับ ผมอย่างสบายใจไม่ต้องมาห่วงเรื่องของรถมือสองเอามาหลอกขายคุณลูกค้า เอามาย้อมแมว เอามาหากินแบบในทางที่ผิดๆ อย่างที่บอกผมถ่ายให้เห็นอย่างนี้นะครับ ว่าขอบซีลยางทุกอย่างยังอยู่ครบ ยังวางไว้อยู่ในตำแหน่งที่เนียบสุดๆนะครับ ไม่มีการเอามาซ่อมแซมในรูปแบบที่ว่าย้อมแมวขาย นี่ดูที่น็อตได้เลยนะครับแหมสวยจริงๆนะคันนี้ผมบอกให้ผม ดูนี่ครับเพลททุกอย่างติดแน่นติดครบนะครับน็อตนี่ไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ ไม่มีการพยายามไขออกไปซ่อม บอกเลยว่าคันนี้บอกลูกค้าคุ้มค่ามากๆ ใครที่ต้องการรถคันแรกของตัวเองนะครับ รถที่ใช้ง่ายๆ ประหยัดน้ำมันไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะแยะอะไร ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการเสียน้ำมันต่อเดือนเยอะ คันนี้คุ้มค่ามากๆเลย อย่างที่บอกไปคุณลูกค้าสนใจตัวรถสามารถมาดูคันจริงได้ที่เพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรี ผมยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่าน อยากดูตรงไหน อยากดูตรงไหนเป็นพิเศษ มีตรงไหนไม่สบายใจ อยากได้คำปรึกษา ผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับ อย่างที่บอกถ่ายกันให้เห็นอย่างนี้เลย ขอย้ำราคารถกันอีกสักครั้งหนึ่ง รถคันนี้ 429,000 เลขไมล์สวยสุดๆ สวยเหมือนราคาเลยที่ 54,000 คุณลูกค้า ถ้าจัดสดบอกเลยว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าแน่นอน แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นไฟแนนซ์บอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 8,000 กว่าบาท นี่ผมให้ดูเลย ห้องเครื่องนั้นเนี้ยบสุดๆนะครับ คุณลูกค้าสามารถ สามารถ stop คลิปดูได้เลยว่าห้องเครื่องเราเนียบขนาดไหนนะครับ ไม่มีรั่ว ไม่มีรอยกระแทก ไม่มีรอยหักของท่อขาดของสายไฟ คุณลูกค้าสบายใจได้เลย ทุกอย่างนั้นอยู่ครบ ไม่มีการย้อมแมวมาขายนะครับ ดูที่เหล็กข้างของโครงตัวรถได้เลย ไม่มีบิ่น ไม่มีบุบ ไม่มียุบแน่นอน รถที่สวยขนาดนี้อยากให้คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของบอกเลยว่าต้องรีบนะครับผม ตัวเพลทตัวสติกเกอร์รอยจุดอาร์ครอยจุดลายต่างๆ ยังอยู่ดี บอกเลยว่าแผงกันความร้อนนั้นสภาพโอเคสุดๆแหม คันนี้นี่มันเนี้ยบจริงๆนะครับ ผมคัดแต่คันที่เป็นเกรด A สวยๆ มาให้คุณลูกค้าเลยนะครับ อยากให้ลูกค้าได้รถที่คุ้มค่าคุ้มราคา ขับไปแล้วก็สบายใจกันทุกท่านเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งผมเซลโจเอลนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่าน สนใจรถคันนี้นะครับ ติดต่อที่เบอร์ผมโดยตรงได้หรือทักแชทบ้านเขียวมาได้เลย ผมยินดีให้คำปรึกษาและให้บริการลูกค้าทุกท่านครับผม